สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ที่บ้านลมอย่างแรงค่ะ ต้นไม้หักระเนระนาดเลยนะคะ แล้วก็ฝนตก ฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ นะคะ ฝนตกอย่างแรงประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็ ลมพัดกระโชกใบไม้ หล่นเพียบค่ะ บ้านสาวดำยิ่งต่ำกว่าเพื่อน เต็มเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ โอ้ แต่ดีแต่ดีค่ะ ฝนฝนตกวันนี้มีฟ้าร้องแค่สองสามสามสองสามคำอ่ะ ฟ้าร้องสองสามคำเองจ้ะ นะคะ ฟ้าร้องสองสามคำพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าไฟฟ้าดับนี่ที่ ไฟฟ้าดับเนี่ยดับนานค่ะ ที่นี่นะคะที่อำเภอที่ที่บ้าน ที่บ้านเย็นจิตพรทีวีเนี่ยพอฝนตกปั๊บไฟจะดับทันทีค่ะ ไฟดับเลยค่ะ โอ้ยสาวดำก็ อันหุงข้าว วันนี้หุงเยอะด้วยว่า หุงอันเพราะว่าน้องหมาก็มีตั้งเจ็ดตัว คือสาวดำก็หุงกินเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเราไอเราน่ะกินนิดเดียวอยู่แล้วแล้วน้องหมาตั้งเจ็ดตัวสาวดำก็ ข้าวมันกำลังเดือดค่ะแล้วไฟฟ้าดับ สาวดำก็รอรอนานแล้วรอเป็นโอ้โหรอเป็นเกือบจะชั่วโมงแล้ว ก็เลยขับรถออกมาว่าจะไปที่อำเภอแวงน้อย นะคะ ไปที่บ้านญาติไปเสียบหม้อข้าวที่บ้านเขานั่นแหละไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้องหมาก็จะอดข้าวตอนเย็นเพราะว่ามาม่าก็ออกมาอีกสี่ตัว ออกมาแปดตัวแต่แต่เขา เขาออกเขาคลอดเองค่ะ สาวขอโทษจ้ะสาวดำอยู่สวนธรรมน่น นะคะไปล้าง เช็ดปัดถูสวนธรรมแล้วก็ไอ ถังน้ำที่มันเป็นปูนเกาะนะคะก็ล้างกว่าจะเสร็จตั้งห้าหกถังใหญ่วันหนึ่งเต็มๆเลยค่ะกลับเข้ามาบ้านกับมันออก มันคลอดออกมาแล้วค่ะ แปดตัว คลอดมาได้หกตัวสาวดำมาถึงก็เขาก็คลอดอีกสองตัวก็เป็นแปดแต่ว่าเขาตายค่ะ สี่เหลือสี่ ก็เลยตั้งกลายเป็นห้ากับซาร่าหกกับมาม่าเจ็ดกับ อ่ายาย่าค่ะ นะคะโอ้โห ฝนฝนตกนิดเดียวก็ช่างตกแรงก็ช่างไฟจะดับเลยทันทีค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องรีบออกมาเอาจะเลยพอดีแล้วจะมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ จะมาเล่าความฝันของสาวดำให้ท่านฟังค่ะ สาวดำเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้สาวดำฝันนะคะ ฝันแปลกมากเลยค่ะ ฝันปกติแล้วก็จะไม่ค่อยฝันนะคะแต่ก็ ถ้าวันไหนแบบ เขาเรียกอะไรนะหลับสนิทหรือว่า หรือว่าอะไรมันจะเป็นจริงอย่างเงี้ยมันมันมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นในไอความฝันที่เป็นจริงนะคะ สาวดำก็ ฝันว่า ไป ไปคล้ายๆกับไปภาคใต้นี่แหละนะคะ ไปภาคใต้นั่นแหละนะคะในฝันน่ะ ก็ไปเจอไปเจอเขากำลังลำลำไหว้ครูลำไหว้ครูมโนรานะจ๊ะ นะคะบางคนก็ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็พอสมควร ลำไหว้ครูมโนราน่ะ ทีนี้สาวดำก็ไปยืนดูก็นึกนึกเห็นตอนที่ตัวเองไปไปฝึกลำมโนรากับอาจารย์ละไมศิลป์มอนะคะ ไปอยู่ตั้งหกเดือนเนาะไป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 หัดลำ อ้าวหมู่บ้านนี้ก็ดับเหมือนกันเดี๋ยวดับหมดแล้วค่ะเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปยืนดูเขาตั้งนานนานทีนี้สาวดำก็นึกใจอยากจะลำแล้วอยากจะฟ้อนอยากจะลำเห็นเขาฟ้อนเห็นเขาลำก็อยากฟ้อนอยากลำในฝันนะคะแต่เขาบอกว่าไม่ให้สาวดำขึ้นไป อ่าเขาบอกว่าคนที่คุมวงน่ะเขาบอกว่าไม่ให้ขึ้นไป ไม่ให้ขึ้นไปบนเวทีไม่ให้ขึ้นไปร้องไม่ให้ขึ้นไปแสดง อันนั้นมันยังไม่ยังไม่ใช่หน้าที่ของเราเขาพูดอย่างนี้ค่ะสาวดำก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานึกในใจว่าเอ๊ะ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะตั้งแต่สาวดำไปเรียนไปร่ำเรียนวิชารำมโนรานี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ อายุมากแล้วสาวดำไปเรียนก็อายุสี่สิบแปดปีแล้วค่ะ จะไปอ่าไปอยู่ปีไปอยู่กับน้องเอกชัยศรีวิชัยนั้นอายุ สี่สิบห้าค่ะ พอเขาพักวงก็อายุสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดก็ออกเพลงชู้ในตู้ผ้า นะคะก็ได้รับความนิยมมากสี่สิบแปดก็เลยไปไปฝึกลำไปหัดลำมโนรา แต่ว่าตั้งแต่สาวดำครอบครูมาสาวดำยังไม่เคยได้ อ่าไปไปครอบครูกับอาจารย์ละไมศิลป์มออีกเลยค่ะ ตั้งแต่ปีสี่แปดน่ะนี่สี่เก้าห้าสิบโอ้ยนี่มันมันหกสิบหกสิบหกแล้วน่ะมัน มันเท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ยมันหกสิบมันสิบกว่าปีแล้วอาจารย์ โอ้โหหกสิบ สี่สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ มันสิบกว่าปีแล้วท่านผู้ชมมันสิบเจ็ดสิบแปดปีนี้แล้วนะคะสิบแปดปีนี้แล้วค่ะ หรือว่า หรือว่าสาวดำไม่ได้ไปครอบครูมโนรา ท่านมาเตือนหรือท่านมาบอกหรือเปล่าเพราะว่า พอพอเราไอ้นั่นน่ะพอพอเราจะขึ้นไป ไปไปรำอ่ะเขาไม่ให้ขึ้นไป น่าน่าสาวดำคิดว่านะ ก็เลยเล่าให้สู่ เอฟ ซี ได้ฟังกัน ทีนี้มาเข้าสู่ตัวแนวทางเลขสูตรของสาวดำนะคะ ขอพูดให้ท่านเข้าใจสักนิดนึง นะคะ สาวดำทำสูตรก็ทำให้เห็นชัดเจนนะคะ บางคนก็คอมเมนต์มาว่า อ่าอ่าหวยไม่เข้าพอพอเข้าแล้วแตกสามตัว อันนั้นอันนั้นจะเป็นคนอื่นหรือยังไงสาวดำไม่ทราบนะ แต่ว่าส่วนตัวสาวดำไม่มีเช่นนั้น แต่ท่านคอมเมนต์มาใน ใน อ่าของสาวดำนะคะว่า อ่าพอถูกแล้วแตกสามตัวเนี่ยโอ้ยอันอันอันนั้นไม่ใช่สาวดำนะคะไม่โปรดพิจารณา เพราะสาวดำเป็นคนที่ชัดชัดเจนค่ะ นี่แหละสาเหตุที่สาวดำเวลาทำสูตรต้องทำให้เห็นน่ะ บางคนบอกว่าแม่ทำสูตรไม่ต้องมาทำหรอกไม่อยากดูทำเสร็จแล้วเอามาเอามาลงเลยสัน มันไม่ใช่ค่ะเราทำสูตรเราจะต้องทำให้เห็นชัดแจ้งแดงแจ๋ นะคะ เออเผื่อคนเขาอยากจะทำตามก็ก็มีนะคะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้สาวดำนะคะ สาวดำทำเริ่มจากงวดนี้ไปงวดวันที่สิบหกเมษายนเนี่ยสาวดำจะทำเฉพาะสูตรสามตัวนะคะจะไม่ทำสองตัวในเลขห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวนะคะสาวดำจะทำเฉพาะสูตรสี่ตัวเท่านั้น สูตรเลขเด่นสี่หางนะคะ สูตรสูตรเลขเด่นสี่หางเมื่อเราทำเสร็จมันจะได้แค่มันจะได้เลขสามตัวแค่สี่หางแล้วเลขสองตัวก็จะได้แค่หกหาง ถ้าเข้าสามตัว อ่าบน ก็ต้องเข้าสองตัวบนด้วย นะคะก็คือก็คือสูตรไอเนี่ยค่ะสูตรไอสามไอสูตรสี่ตัวค่ะนะคะ อ่าได้โปรดเข้าใจนะคะ โปรดเข้าใจและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสาวดำที่อ่าทำให้ท่านเนี่ยก็เพราะว่า ก็เพราะว่ามันอั้นค่ะมันอั้นโอ้ยงวดเมื่อกี้นี่อีพ่ออีแม่เอ้ยอั้นอันอะไรห้าหนึ่งอ่ะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนาะอั้นห้าเก้าเก้าห้าก็อั้นโอ้ยอีพ่ออีแม่ แล้วก็ อะไรอีกอะสองแปดแปดสองเก้าสองสองเก้า โอ้โต้ยก็บอกอันจะได้มาอันกักอันแน่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สามแปดแปดสามหนึ่งแปดแปดหนึ่งปะโท โอ้ยเลขออกตัวเดียวจะได้มาอันจะได้มาอันตั้งยี่สิบหางสามสิบหาง โอ้ตั้งแต่ปานนั้นเฮาก็ยังอยากซื้อได้พี่น้องเอ้ยพอกับความว่า ความว่าเฮาอยากถืออยากถือหวยอยากซื้ออยากถือเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้นั่งก็เลยมาคิดในใจว่าโอ้ยซื้อก็ซื้อยากเนาะท่านเนาะ มันซื้อยากอีหลีแล้วมันอั้นก็อั้นทั่วประเทศไทย ค่ะ เนาะ บาดนี้งวดเมื่อกี้นี่มันออกเจ็ดศูนย์ค่ะวันนี้มันมันออกศูนย์เจ็ด ค่ะมันออกเก้าศูนย์เจ็ดบาทนี้ ผู้ใดฟังนั่งเว้าแล้วกันอยากจะติดตามก็ ติดตามเลยเด้อค่ะเด้อ ติดตามช่องสาวดำพารวยช่อง ดำมหาเสน่ห์เย็นจิตพอที่คอมโบติดตามได้เลยค่ะนางเฮ็ดชัดเจนค่ะ เขาก็คือเขาบ่เขาก็คือบ่เขาบัดนี้บางคนก็ยังบ่เข้าใจเลขเยอะหลายตัวถ้าคุณว่าเลขสามตัวนั่นน่ะสิบหางมันเยอะนั่นก็บ่ต้องซื้อบ่ต้องเบิ่งค่ะ เลขสามตัวสิบหางนี่ เฮาซื้อตัวละสิบบาท ได้ถือก็เก้าพันสี่เก้าพันห้าพี่น้องเอ้ย ลงทุนสามร้อย เนาะ เจ้าสิทาเจาะเจ้าสิทา เอาสามสามตัวหางเดียวให้ถือเลยนั่นก็ ทาไป สะก่อนก็ทาไปพุ่นละยามดวงดียามใดพุ่นละจังสิถือ ก็บ่แน่หรอกเจ้าอาจสิ ไปพ้อหม้องที่เพิ่นให้หางเดียวถือสามตัวนั่นก็อาจสิเป็นได้เนาะ แล้วแต่ไผดอกแล้วแต่ไผบ่บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าของนางนี่มีสิบตัวค่ะ มีสิบหางขอให้มันเข้านี่นางก็ดีใจแล้วเนาะอืม บ่อยากไปเว้าหลายใหญ่ห้างผู้ใดเขาจะไปทาซื้อจนมือหวยออก อัน อันทั้งสามตัวอันทั้งสองตัวที่นางเฮ็ดนี่นางหวังว่าให้พิจารณาเบิ่งหม่องเขามีขายเยอะแยะ ในวาบหมู่นั่น อืมเจ้าก็ซื้อเอาไปหยัง สิบบาทมันได้ตั้งเก้าพันห้าพุ่นตัว เจ้าจิมาถาซื้อ <laughs> สามตัวสองตัวมือวันทุกมือนี่เขาขายมือหวยออกเลยพี่น้อง ลอตเตอรี่เนี่ยหาซื้อรถเฮาเบิ่งแล้วเฮามักเฮามักสามตัวเนี่ยตัวใดนี่มักมักกว่าหมู่ซั่นเฮาก็ไปซื้อลอตเตอรี่เลยก็เอาเอาจั่งซั้นเสี่ยงดวงแบบนั้น บัดนี้ของนางหลายใบค่ะนางก็บอกว่าหลายใบเด้อหลายสูตร อ่าหลายสูตรค่ะแต่มันเข้าที่งวดที่ผ่านมามันเข้าเจ็ดสูตรพุ่นค่ะ มีงวดนี้ล่ะค่ะที่เข้าสามสูตร เข้าสามสูตรแล้วก็เข้าไอ้สองตัวศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็เข้าห้าสูตร แต่สามตัวบ่เข้าสามตัวเข้าสามสูตรเด้อพี่น้อง มีเอ่อนั่นก็ให้เบิ่งหมดแล้วล่ะ อ่า สองสามงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดสูตรพุ่นพี่น้อง อืมเข้าเจ็ดสูตรพุ่นคันเฮาสิดวงบ่ดีไปเลือกเอาไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้ที่มันบ่บ่เข้านั่นก็ถือถือว่าเฮายังบ่ทันได้มีดวงจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเฮายังบ่มีดวงค่ะคันมีดวงแล้วเฮาก็สิไปเลือกเอาไอ้ตัวที่มันเข้านั่นล่ะพี่น้อง โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะฝนตกไอ้ตกก็ตกโดนพุ่นนั่งสิไปหาหม้องเสียบหม้อข้าวแถวแถวนี้ก็ดับหมดค่ะพี่น้องแกว่าจังได ดับตั้งแต่หมู่บ้านละหานนาจนว่าฮอด ไอ้ พี่ละเบิ่งนางสิไปเบิ่งดูบ้านหลานนี่มีไอ้นี่บ่นี่มีไฟเออคือจังคือจังไฟหุงอยู่ มาหาหลานจ้ะ หลานยืนอยู่พอดีเลย <laughs> หลานยืนพอดีเลยนี่ <laughs> มันครับผมมานี่ลูกบ้านลูกไฟดับไหม บ้านลูกไฟดับไหม เอาเอาหม้อข้าวคุณยายไปเสียบให้หน่อยคุณยายเสียบแล้วมันไอ้มันเดือดอยู่ที่นี่ไฟดับไงลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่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 ตั้งอยู่นี่อ่า พอดีเลยคุณยายคุณยายก็อัดคลิปมาพอดีเออไปไอ้กดด้วยนะ อ่าเจอแล้วเจอหลานแล้วจ้าอ่าเจอหลานแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> เออบ้านหลานไม่ดับ มันมันอ่ะมันดับคุณยายรออยู่ตั้งเกือบชั่วโมงมันก็ไม่ติด โอ้ยเอาขึ้นฮะ อะไรล่ะ อ๋อไอไอเชือกไอเชือกที่เขามัดมัดเตาแก๊สให้ เชือกที่มัดเตาแก๊สให้ค่ะขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะ